สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับแผนธุรกิจข้าวเหนียวและข้าวหอมมะลิ 105 ข้าวอิ่มพุงกาง ข้าวเพื่อสุขภาพค่ะ ประวัติความเป็นมาข้าวเหนียว ในประเทศจีน ข้าวเหนียวมีการปลูกอย่างน้อย 2,000 ปี อย่างไรก็ตาม นักวิจัยเชื่อว่าการกระจายข้าวเหนียวดูเหมือนจะได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรม และมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับการอพยพลงใต้ตอนต้น และการกระจายของกลุ่มชาติพันธุ์ไท โดยเฉพาะลาว ตามลุ่มแม่น้ำโขงที่มีต้นกำเนิดมาจากจีนตอนใต้ค่ะ ประวัติความเป็นมาข้าวหอมมะลิ เป็นข้าวสายพันธุ์ที่มีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย เป็นพันธุ์ข้าวที่ทำให้ข้าวไทยเป็นสินค้าส่งออก และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ซึ่งข้าวหอมมะลิ 105 เป็นข้าวที่มีต้นกำเนิดจากจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นข้าวพันธุ์เบาที่ได้รับการปรับปรุงพันธุ์มาจากข้าวขาวดอกมะลิ โดยคุณลักษณะอันโดดเด่น ยามหุงข้าวกลิ่นจะหอมชวนให้รับประทาน ไม่เหมือนพันธุ์ข้าวใดในโลก นี่ก็จะเป็นวิธีการนึ่งและวิธีการหุงนะคะ ประโยชน์ของข้าวเหนียวนะคะ 1. ช่วยสร้างให้ร่างกายแข็งแรง และมีคุณสมบัติที่ให้พลังงานสูง ทำให้อิ่มท้องได้นาน 2. ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของกระเพาะอาหาร รักษาสมดุลและให้ความชุ่มชื้นภายในกระเพาะอาหาร 3. ธาตุเหล็กและกรดโฟลิกในข้าวเหนียวจะช่วยในการสร้างเม็ดเลือด ทำให้เม็ดเลือดมีความสมบูรณ์ และ 4. มีวิตามินอ e ที่ช่วยบำรุงการทำงานของระบบประสาทและสมอง ช่วยป้องกันอาการหลอดเลือดหัวใจตีบ และป้องกันปัญหาวุ้นในตาเสื่อมค่ะ ประโยชน์ของข้าวหอมมะลิ 105 นะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ 1. วิตามิน B1 ที่ช่วยให้ร่างกายได้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรต และยังมีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ 2. วิตามิน B3 ช่วยให้เยื่อบุทางเดินอาหารและผิวหนังอยู่ในสภาพปกติ 3. แคลเซียมและฟอสฟอรัส ที่มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ กลุ่มแรกคือผู้บริโภคที่มีอายุ 25-50 ปี โดยกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนี้อาศัยอยู่กับครอบครัวและทำอาหารให้กับครอบครัวรับประทาน จึงเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีความถี่ในการซื้อข้าวสารบ่อยค่ะ และกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มคนรักสุขภาพที่ชอบทำอาหารรับประทานเองค่ะ ปัญหาอุปสรรคและความเสี่ยงของธุรกิจนะคะ ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจ 1. ข้อมูลสินค้าไม่ชัดเจนและไม่ครบถ้วน 2. ข้าวเป็นสินค้าที่มีขายทั่วไป จึงมีคู่แข่งทางการค้าเยอะ และ 3. ผู้ประกอบการยังไม่มีประสบการณ์ในด้านการบริหารจัดการค่ะ ความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจ 1. ความเสี่ยงภายใน 1.1 ความเสี่ยงทางด้านกลยุทธ์ เช่น การกำหนดราคาสินค้าที่ถูกหรือแพงเกินไป โปรโมชั่นที่จัดเหมาะสมกับลูกค้าหรือไม่ 1.2 ความเสี่ยงทางด้านการเงิน เช่น ผลทางการเงินดีขึ้นไหม จะขาดทุนหรือเปล่า
2. ความเสี่ยงภายนอก 2.1 ปัจจัยด้านเศรษฐกิจ เนื่องจากสินค้าในตลาดไม่มีความแตกต่างกัน และผู้จำหน่ายข้าวสารมีจำนวนมาก จึงทำให้การแข่งขันในด้านนี้อยู่ในระดับสูง
2.2 ปัจจัยด้านสภาพแวดล้อม ปัจจุบันที่ต่างจังหวัดก็ยังมีการปลูกข้าวกินกันเองอยู่เป็นจำนวนมาก จึงทำให้คนกลุ่มนี้ไม่ได้ต้องการที่จะซื้อข้าวกิน 2.3 ปัจจัยด้านสังคม ในสังคมไทยเราทุกบ้านจะมีข้าวติดบ้านกันอยู่แล้ว บางบ้านบางครอบครัวที่บ้านอาจทำนา จึงไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อข้าวกินเท่าไหร่นัก ข้อดีและข้อเสียของสินค้านะคะ ข้อดีคือเมล็ดข้าวสวย ข้าวเต็มเมล็ดค่ะ ข้อเสีย สินค้าราคาสูง ไม่ระบุปริมาณของสินค้า แพ็กเกจสินค้าไม่ค่อยน่าสนใจค่ะ
ข้อเสนอแนะเพื่อทำให้ได้ยอดขายเพิ่มขึ้น
1. อยากให้บอกข้อมูลรายละเอียดสินค้าให้ครบถ้วน 2. ระบุปริมาณสินค้าให้ชัดเจน และ 3. ปรับแต่งแพ็กเกจให้น่าสนใจมากกว่าเดิมค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ